เรื่องที่8มิจฉาวายามะ พระพุทธภาษิตณนัคขจริยานะชดาณปังกา นานาสกา ตันดิละสายิกาวา ละโชชัลลัง อุกุ ติกัปปทานัง โซเทนติมัจจัง อวิตินนกังขัง แปลความว่าการประพฤติเปลือยกายการกล้าวชฎาการนอนบนเปลือกตมการอดอาหารการนอนบนแผ่นดิน ความเป็นผู้มีกายหมักหมมด้วยธุลี ความเพียรด้วยการนั่งกระยง ทั้งหมดนี้ไม่ทำให้คนที่ยังไม่ล่วงความสงสัยบริสุทธิ์ได้ อธิบายความ พระพุทธพจน์นี้รวมเอาลัทธิพรตของนักบวชอินเดียไว้มาก ปัจจุบันนี้ก็ยังมีให้ดูอยู่ยังมีให้ดูอยู่ทุกอย่าง รวมทั้งนักพรตเปลือยกายด้วย ไม่เพียงแต่เปลือยกายเฉพาะในที่ของตนเท่านั้น พวกเขายังเดินไปได้ทุกแห่งในเมืองไม่มีใครทำอะไรไม่มีใครว่าอะไร ถือว่าเป็นสิทธิเสรีภาพทางศาสนา บางทีเห็นพวกนักบวชเปลือยขี่ม้ากันเป็นแถวบางทีก็เดิน นักพรตในอาการต่างๆบ้างเปลือยกายบ้างเกล้าชฎาบ้างนอนบนเปลือกตมนอนบนหนามเอาหนามแทงตัว บ้างอดอาหาร บ้างนอนบนแผ่นดินไม่ยอมมีเครื่องปูลาด บ้างคลุกฝุ่นอยู่ตลอดเวลาเอาขี้ฝุ่นและขี้เถ้าทาตัว บ้างนั่งกระยงประยันใหญ่ นักพรตพวกนี้มุ่งความบริสุทธิ์เหมือนกันแต่หาทางไม่ถูกเข้าใจว่าที่ตนประพฤติอยู่นั่นแหละเป็นทางนำมาสู่ความบริสุทธิ์ แต่ตราบใดที่ใจเขายังหมักหมมอยู่ด้วยความโลภความอยากได้ความริษยาตราบนั้นความเป็นสมณะของพวกเขาก็ไม่มีประโยชน์อันใดเป็นเพียงเครื่องมือหากินเพราะถูกนำด้วยความอยากและนำไปสู่ความอยาก นักพรตพวกนี้ใจยังติดแน่นอยู่ในลาภสักการะ แต่ทำตนประหนึ่งว่าไม่ต้องการอะไร หลอกลวงปวงชนให้หลงผิด สิ่งที่เขา ทำอยู่นั้นไม่ทำให้เขาบริสุทธิ์ได้เลย พรตเหล่านี้พระพุทธเจ้าทรง ปฏิเสธและทรงตำหนิว่าไม่เป็นทางทำให้กิเลสสงบระงับได้ ทรงถือเป็นทางสายตึงเกินไปที่เรียกว่าอัตตกิลมถานุโยคหรือ self modification เป็นการทรมานตนที่แรงเกินไป ที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า serious asceticism จนกลายเป็นการเบียดเบียนตนเองโดยไร้ประโยชน์ไม่เป็นทางนำไปสู่ความพ้นทุกข์โดยชอบมีแต่จะทำตนให้ทุกข์มากขึ้นเพิ่มทุกข์ให้แก่ตนซึ่งทุกข์อยู่โดยธรรมชาติแล้ว ธรรมบทฉบับของดร.เอส. ราชากฤษณันปราชญ์ชาวอินเดีย ได้เล่าเรื่องบางเรื่อง ที่เกี่ยวกับนักพรตสกปรกพวกนี้ว่า คราวหนึ่งพวกนักบวชเปลือย Naked Friars ได้รับเชิญกินเลี้ยงที่บ้านลูกสาวคนหนึ่งของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐี นางได้เรียกลูกสะใภ้ชื่อสุมาคทาให้ไปไหว้นักบวชเปลือยนั้น บอกว่าท่านเหล่านั้นล้วนเป็นอรหันต์เป็นอัญชลีกรณียบุคคล สุมาคทาเข้าใจว่าเป็นพระเช่นพระสารีบุตรหรือโมคคัลลานะ หรือสาวกอื่นๆของพระพุทธเจ้า จึงรีบไปด้วยความยินดีแต่เมื่อได้เห็นนักบวชเปลือยเหล่านั้นซึ่งมีผมยาวแข็งเหมือนปีกนกยูง ดูด้านเปรอะไปด้วยฝุ่นสกปรก คล้ายอสุรกาย Demons นางจึงร้องไห้รีบกลับ เมื่อแม่ผัวถามว่าทำไมจึงร้องไห้ นางตอบว่า โอ้มารดาถ้าคนพวกนี้เป็นอรหันต์แล้วก็ คนที่เลวกว่านี้จักเป็นเช่นไร ดร.เอส. ลาธาคริสนัน อ้างข้อความนี้ว่ามาจากอามคันธสูตร และธรรมบทของ แม็กซ์มูลเลอร์ ในอรรถกถาธรรมบทภาค3ได้เล่าเรื่องพ่อผัวของนางวิสาขาเชิญนักบวชเปลือยมาฉันที่บ้าน และให้นางวิสาขาไปไหว้บอกว่าเป็นอรหันต์ เมื่อวิสาขามาเห็นเป็นพวกเปลือยก็กระดาก คิดว่าคนไม่มีหิริอย่างนี้เป็นพระอรหันต์ไม่ได้ นางไม่ยอมไหว้ไม่ยอมนั่ง กลับไปเพียงเฉยๆพวกเปลือยติเตียนมิคาระเศรษฐีว่า หญิงที่ดีกว่านี้ในชมพูทวีปไม่มีอีกแล้วหรือ จึงเอาหญิงกาลกันนีมาเป็นสะใภ้ แต่ความจริงวิสาขาหาได้เป็นกาลกันนีไม่ นางเป็นหญิงที่ดีที่สุดคนหนึ่งในโลกดังได้กล่าวมาแล้วในปุพพวรรค พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่นิยมสายกลางคือไม่หย่อนเกินไม่ตึงเกินและชักนำให้ขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์แทนการทรมานกาย ถ้าจะทรมานทรงสอนให้ทรมานอินทรีย์ข่มอินทรีย์คือบังคับตาหูจมูกลิ้นกายและใจ มิให้เป็นทางรั่วไหลมาแห่งความดีใจเสียใจ คืออภิชฌาและโทมนัส เมื่อได้เห็นรูปฟังเสียงเป็นต้น นักพรตบางประเภทปลีกกายออกจากกามแต่ใจยังพัวพันอยู่ในกามย่อมไม่อาจพ้นทุกข์ได้ บุคคลบางประเภทชุ่มอยู่ด้วยกามทั้งกายและใจ ไม่อาจตรัสรู้ได้ บุคคลบางพวกออกห่างจากกามทั้งกายและใจ คนประเภทนี้แหละสามารถตรัสรู้ธรรมได้โดยเร็ว พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเป็นมัชฌิมาปฏิปทาไม่ข้องแวะด้วยกามสุขาริกานุโยคคือสายหย่อนเกิน และอัตตกิลมถานุโยคคือสายตึงเกิน มัชฌิมา ปฏิบัติมุ่งตรงไปสู่พระนิพพาน พระพุทธภาษิตเรื่องนี้พระศาสดาตรัสปรารภพระผู้มีของมาก ในวงเล็บพหุพันธิกะ ขณะประทับอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี มีเรื่องย่อดังนี้ ความว่ากุฎมพี วงเล็บผู้มีอันจะกิน คนหนึ่งชาวเมืองสาวัตถี เมื่อภรรยาทำกาละ คือตายแล้วก็ออกบวช ก่อนบวชให้สร้างบริเวณ เรือนไฟและห้องเก็บของส่วนตัว บรรจุของเป็นจำนวนมากเช่นเนยใสเนยข้นน้ำมันเป็นต้นให้เต็มห้อง เก็บของ แล้วจึงบวช เมื่อบวชแล้วก็เรียกพวกทาสของตนมาหุงต้มอาหารตามที่ตนชอบใจ มิได้แสวงหาอาหารโดยบิณฑบาตเยี่ยงภิกษุทั้งหลายอื่น เป็นผู้มีของมากมีบริวารมาก ขออภัยมีบริขารมาก เครื่องนุ่งห่มกลางคืนเป็นอย่างหนึ่งกลางวันอีกอย่างหนึ่ง วงเล็บเปิดคือมีชุดกลางวันกลางคืนวงเล็บปิด อยู่ที่กุฏิหลังสุดท้าย วันหนึ่งขณะที่ภิกษุนั้นตากจีวรและผ้าปูที่นอนอยู่ภิกษุหลายรูปเที่ยวเดินดูเสนาสนะ มาถึงที่อยู่ของพระรูปนั้น เห็นจีวรและผ้าปูที่นอนจำนวนมากจึงถามว่าของใคร ภิกษุนั้นตอบว่าของข้าพเจ้าเอง ภิกษุทั้งหลายจึงกล่าวว่า ผู้มีอายุ พระตถาคตเจ้าทรงอนุญาตผ้าเพียง3 ผืน คือสังฆาติ เท่ากับผ้าห่มหนาวจีวรเท่ากับผ้าห่มตามปกติ สบงเท่ากับผ้านุ่ง ไฉนท่านจึงมีผ้ามากนัก อันหนึ่งท่านบวชในศาสนาของพระทศพลผู้มีความปรารถนาน้อยอย่างยิ่ง ไฉนท่านจึงสะสมบริขารไว้มากเหลือเกิน ภิกษุทั้งหลาย พาภิกษุผู้มีบริขารมากนั้นไปเฝ้าพระศาสดากราบทูลเรื่องทั้งปวงให้ทรงทราบ อย่างนั้นหรือภิกษุตรัสถาม อย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุนั้นทูลรับ โอ้ภิกษุเธอทำตรงกันข้ามกับโอวาทของเราเสียแล้ว เราเป็นผู้มีความปรารถนาน้อยแสดงธรรมเพื่อความเป็นผู้ปรารถนาน้อย แต่เธอกลับเป็นผู้ปรารถนามากมีบริขารมากเธอทำไม่ถูกเลย เพียงเท่านี้ภิกษุนั้นโกรธต้องการประชดจึงเปลื้องจีวรทิ้งเหลือเพียงสบง ในวงเล็บผ้านุ่งผืนเดียวยืนอยู่ท่ามกลางบริษัทสี่ ลำดับนั้นพระศาสดามุ่งอุปถัมภ์ภิกษุนั้นจึงตรัสเตือนว่า ดูก่อนภิกษุเมื่อก่อนนี้เธอเป็นผีเสื้อนำ ในวงเล็บรากสด รากสดคือยักษ์ผีเสื้อน้ำเป็นชื่อพวกอสูรอย่างเลวมีนิสัยดุร้ายชอบเที่ยวตามป่า ทำลายพิธีและกินคน ผู้เขียน ถึงกระนั้นเธอยังเที่ยวแสวงหาหิริโอตปะอยู่ถึง12 ปีในรูปแห่งเทวธรรม มาบัดนี้เธอบวชในศาสนาของตถาคตผู้มีหิริโอตปะ ทำไมเธอจึงละทิ้งหิริโอตปะเสียเล่า ภิกษุนั้นกลับได้หิริโอตปะ หยิบจีวรขึ้นห่มถวายบังคมพระศาสดาแล้วนั่งอยู่ในที่อันควรแก่ตน ภิกษุทั้งหลายทูลถามพระผู้มีพระภาคเพื่อให้ทรงประกาศความข้อนั้น พระตถาคตจึงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าดังต่อไปนี้ <coughs> ปุพกรรมของภิกษุนั้น ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์ถือปฏิสนธิในพระครรภ์แห่งพระอัครมเหสีของพระเจ้าพาราณสี มีพระนามว่า มหิสสาสกุมาร พระอนุชาพระนามว่าจันทกุมาร ต่อมาพระราชมารดาทิวงคต พระราชาจึงสถาปนาสตรีอีกนางหนึ่งขึ้นในตำแหน่งอัครมเหสี นางประสูติพระโอรสนามว่าสุริยกุมาร พระราชาทอดพระเนตรพระราชโอรสแล้ว ทรงพอพระทัยมาก ตรัสพระราชทานพรว่าต้องการสิ่งใดให้ขอ แต่พระนางผู้ทรงเป็นพระราชมารดาแห่งพระราชกุมารทูลว่า จะทูลขอเมื่อต้องการบัดนี้ยังไม่มีความจำเป็นเรื่องใด ต่อมาเมื่อพระราชโอรสเจริญวัย พระนางจึงทูลขอ ราชสมบัติให้สุริยกุมาร พระราชาทรงทัดทานถึงสองครั้งว่า ขอให้ขออย่างอื่นอย่าขอราชสมบัติเลย แต่พระนางทรงยืนยันว่า ไม่ได้ต้องการสิ่งอื่นๆต้องการราชสมบัติให้สุริยกุมารราชโอรส เมื่อเป็นดังนี้พระราชาทรงดำริว่า หากไม่ให้ลูกทั้งสองของเราอาจได้รับอันตรายเพราะสตรีนี้จึงรับสั่งให้พระราชโอรสทั้งสองเข้าเฝ้าตรัสเล่าเรื่องทั้งปวงให้ทราบแล้วทรงสรุปว่า เพื่อความปลอดภัยของลูกทั้งสองให้เดินทางไปอยู่ในป่าที่ชั่วคราว เมื่อพ่อตายแล้ว จึงค่อยมารับราชสมบัติ พระราชโอรสทั้งสองทรงตั้งอยู่ในพระโอวาทจึงเสด็จออกจากพระราชวังที่ประทับ ขณะนั้นสุริยกุมารทรงเล่นอยู่ที่พระลานหลวงทอดพระเนตรเห็นพระเจ้าพี่ยาเธอทั้งสองทรงทราบความแล้วเสด็จร่วมไปด้วย เมื่อเสด็จถึงหิมวันตประเทศ พระโพธิสัตว์ มิหิสาสกุมาร หยุดนั่งพักใต้ร่มไม้ต้นหนึ่ง ขอให้สุริยกุมาร น้องสุดท้องไปเอาน้ำในสระใกล้ๆมาให้ดื่ม วิธีนำน้ำมาก็คือหักใบบัวและเอาน้ำใส่มาขอให้สุริยกุมารดื่มและอาบตามต้องการเสียก่อน แล้วนำมาให้พี่ทั้งสองภายหลัง สุริยกุมารทำตามนั้น สระนั้นมีผีเสื้อน้ำรักษาเขาได้พรจากท้าวเวสสุวรรณว่าให้จับคนที่ลงสระกินได้ ยกเว้นคนที่รู้เทวธรรม สุริยกุมารลงสู่สระ ถูกผีเสื้อจับได้ ผีเสื้อถามว่ารู้เทวธรรมหรือไม่ กุมารตรัสตอบว่า พระจันทร์และพระอาทิตย์คือเทวธรรม ผีเสื้อกล่าวว่าท่านไม่รู้เทวธรรมแล้วจับลงไปในภพของตน เมื่อเห็นสุริยกุมารช้าอยู่ พระโพธิสัตว์จึงส่งจันทกุมารไปดู แม้จันทกุมารนั้นก็ถูกผีเสื้อจับเสียอีกเพราะตอบเทวธรรมว่า ทิศทั้งสี่ชื่อว่าเทวธรรม เมื่อจันทกุมารช้าอยู่พระโพธิสัตว์จึงเสด็จไปเองทรงเห็นรองเท้าแห่งพระอนุชาทั้งสองแล้วทราบว่า สระนี้มียักษ์รักษาจึงสอดพระขรรค์ถือธนูยืนอยู่ ผีเสื้อยักษ์เห็นพระโพธิสัตว์ไม่ลงสระจึงแปลงเพศเป็นชายชาวป่าเดินมาทักถามว่า บุรุษผู้เจริญท่านเดินทางเหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียไฉนจึงไม่ลงสระดื่มและอาบตามปรารถนาเคี้ยวกินเหง้าวัวประดับดอกไม้เล่า พระโพธิสัตว์พอเห็นชายผู้นั้นเท่านั้นก็รู้ทันทีว่าเป็นยักษ์จึงถามว่า ท่านจับน้องชายของฉันไปหรือ ใช่ข้าพเจ้าจับไปเองยักษ์ตอบ ท่านจับเขาทำไม จับไว้กิน ท่านมีสิทธิจับทุกคนหรือ เฉพาะคนที่ไม่รู้เทวธรรม ต้องการเทวธรรมหรือใช่ฉันรู้เทวธรรมถ้ารู้ก็จงกล่าว ฉันมีกายหมักหมมไม่อาจกล่าวได้ ยักษ์ยอมอนุญาตให้พระโพธิสัตว์อาบน้ำดื่มน้ำจนเรียบร้อยแล้วจึงฟังธรรม พระโพธิสัตว์กล่าวเทวธรรมว่า หิริโอตตปะสัมปันนา สุกะธรรมสมาหิตา สันโตสัปปุริสาโลเก เดวธรรมาติอุจจเร บุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยหิริโอตตปะตั้งมั่นอยู่ในธรรมขาว ในวงเล็บกุศลธรรมเป็นผู้สงบเป็นสัตบุรุษในโลกนั่นแหละท่านเรียกว่าผู้มีเทวธรรม กล่าวโดยย่อหิริโอตตปะนั่นแหละคือเทวธรรม หรือธรรมของผู้เป็นเทพ ยักษ์ฟังแล้วเลื่อมใส กล่าวว่าท่านเป็นบัณฑิตเป็นผู้รู้เทวธรรมข้าพเจ้าจะให้น้องชายของท่านคนหนึ่งท่านต้องการคนใด ข้าพเจ้าต้องการน้องชายคนเล็กก่อนพระโพธิสัตว์กล่าว ยักษ์หัวเราะพลางกล่าวว่า ท่านรู้เทวธรรมอย่างเดียวเท่านั้นหาปฏิบัติเทวธรรมไม่ เพราะเหตุไรท่านจึงว่าฉันอย่างนั้น เพราะท่านให้นำน้องชายคนเล็กมาชื่อว่าไม่ได้ประพฤติอปจายิกกรรม ในวงเล็บความเคารพอ่อนน้อม ต่อผู้เจริญต่อผู้มีอายุสูงกว่า พระโพธิสัตว์กล่าวว่าฉันรู้ทั้งเทวธรรมและประพฤติเทวธรรม ฉันต้องเข้าป่าเพราะน้องชายคนนี้เป็นเหตุ หากน้องคนนี้ถึงตายแม้ฉันจะบอกว่ายักษ์ตนหนึ่งกินน้องของฉันก็จะหามีใครเชื่อไม่ คนทั้งหลายคงคิดว่า ฉันวางอุบายฆ่าน้องเป็นแน่แท้ พระโพธิสัตว์ได้เล่าเรื่องทั้งปวงให้ยักษ์ฟัง ยักษ์ยิ่งเลื่อมใสมากขึ้นสรรเสริญว่า ท่านบัณฑิตท่านรู้เทวธรรมและประพฤติเทวธรรมด้วย ได้นำน้องชายทั้งสองมามอบให้พระโพธิสัตว์ ลำดับนั้นมหิสาสกุมารได้พรรณนาโทษแห่งความเป็นยักษ์ให้ยักษ์นั้นเลิกกินคนตั้งอยู่ในศีลห้า พระโพธิสัตว์และน้องชายทั้งสองพำนักอยู่ในป่าได้ยักษ์ช่วยรักษาคุ้มภัยตลอดมาจนกระทั่งทราบข่าวว่าพระราชบิดาสวรรคตจึงกลับมาสู่เมืองพาราณสีพายักษ์มาด้วย เมื่อได้ครองราชย์แล้วพระราชทานตำแหน่งอุปราชแก่จันทกุมารตำแหน่งเสนาบดีแก่สุริยกุมาร โปรดให้สร้างที่อยู่อันเป็นโรมณียสถานแก่ยักษ์ทำให้เป็นผู้ถึงความ เลิศด้วยลาภคือมีลาภมาก การที่ยักษ์มีลาภมากนั้นเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ง่ายเพราะอยู่ในพระอุปถัมภ์ของพระเจ้าแผ่นดิน เมื่อพระราชายกย่องแล้วใครๆก็พลอยยกย่องตาม พระศาสดาตรัสประชุมชาดกว่า จันทกุมารในครั้งนั้นมาเป็นพระสารีบุตร สุริยกุมารเป็นพระอานนท์ รากษส คือยักษ์เป็นภิกษุผู้มีของมาก ส่วนมหิสาสกุมารคือเราตถาคตนี้เอง พระทศพลตรัสต่อไปว่า ดูก่อนภิกษุ ในกาลก่อนเธอเป็นผู้แสวงหาเทวธรรมสมบูรณ์ด้วยหิริโอตตัปปะแล้ว ไฉนบัดนี้เธอจึงยืนเปลือยกายท่ามกลางบริษัทเล่า แม้เธอจะกล่าวว่าเพื่อความปรารถนาน้อยก็หาถูกต้องไม่เธอทำกรรมไม่สมควรเพราะว่า บุคคลจะชื่อว่าเป็นสมณะด้วยเหตุที่ไม่นุ่งห่มผ้าก็หาไม่ ดังนี้แล้วทรงแสดงธรรมต่อไปว่าการประพฤติเปลือยกายการกล้าวชฎาประยานใหญ่ไม่ทำคนที่ยังไม่ล่วงความสงสัยให้บริสุทธิ์ได้ มีนัยยะดัง